One, two, three, and.
สวัสดีทริปชิบหายฉายที่นี่นะครับ วันนี้จะมารีวิว รถ CRF สามร้อย แอล นะครับ อ่าแต่งเป็นเวอร์ชั่น touring นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวของแต่งทีละอย่างกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยครับ หน้าสุดบนสุดนะครับ ก็คือ ชิวหน้านะครับของมาซากินะครับ อ่า สามารถแปลงได้กับรถหลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นฟิล์ม ครับฟิล์ม สีเหลืองนะครับ ติดเองนะครับ เป็นรอย นะฮะ ต่อมานะครับมาดู ชุดแฮนด์กันบ้างนะครับ ชุดแฮนด์นะครับก็คือ Renthal นะครับ รหัส เก้าเก้าหก นะครับ ของแท้นะครับ เป็นแฮนด์อ้วนนะครับ อ่า และนี้ก็คือ ตุ๊กตาแฮนด์นะครับของเซต้านะครับ ตุ๊กตาแฮนด์อ้วนนะครับ ของแท้เนาะ นะครับ มาดูที่มือเบรกนะครับ มือเบรกและมือคลัตช์นะครับ อ่า ก็ของเซต้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นงานสำเนาเนาะ อันนี้ก็ การ์ดแฮนด์ นะครับ ก็งาน สำเนาเหมือนกันของเซต้านะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือ เป็นตัวจับการ์ดแฮนด์นะครับ ยึดติดกับโช้คนะครับ อ่า ก็งานเซต้าเหมือนกันนะครับ สำเนาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มาดูกันที่ การ์ดหม้อน้ำนะครับของยาโมโตนะครับ อันนี้ก็ แข็งแรงนะครับใช้ได้เลย นะ อ่าลืม ข้ามกระจกไปจนได้นะครับ กระจกนะครับก็ นะครับเป็นกระจกธรรมดานะครับ พับได้นะครับ อ่าพับได้ อย่างนี้นะครับ อ่า ส่วนนี้ก็คือ กระเป๋ากันน้ำนะครับ ติดแฮนด์ครับ ของจากอินโดนะครับ และมาดูกันต่อตรงนี้ อันนี้คือ การ์ดดิสเบรกหน้านะครับ ของเทพนะครับ งานเทพนะ นะครับ ก็เป็นงานพลาสติกนะครับ ที่ชอบเพราะว่ามันเต็มดีนะ แล้วก็กันกระแทกได้ดีนะครับ มาดูต่อกันที่นะครับ ช่วง บนนะครับ อ่า ช่วงบนก็คือเบาะนะครับ อันนี้เบาะ เสริมนะครับ เป็นเจลนะครับ ช่วยให้นุ่มตูดขึ้น ส่วนอันนี้ นะครับ เป็นเบาะที่ทำมาจากร้านของ ร้านช่างเอกระยองนะครับอ่า นี่ก็จะเป็นทรงกลางนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่คือทรงของเบาะนะครับที่ส่งไปทำของร้านช่างเอกนะครับ ก็จะออกมาเป็นทรงนี้เลยนะครับ ต่อมามาดูด้านล่างเครื่องกันบ้างนะครับ ด้านล่างเครื่องนะครับหาเริ่มจากล่างสุดเลยแล้วกันนะ นี่ก็คือการ์ด แคร้งนะครับหรือการ์ดหน้าอก นะครับของงานเทพนะครับ ตัวนี้นะครับจะยาวไปจนคุมไปถึงกระเดื่องนะครับ อ่าวัสดุนะครับก็จะเป็น พลาสติกนะครับ พี อี นะครับก็จะมีความยืดหยุ่น นะครับและลื่นนะครับระดับหนึ่งเลยนะ ส่วนอันนี้ก็คือ การ์ดเครื่องนะครับอ่า สำหรับกันเครื่องเป็นรอยนะอันนี้ก็ใส่ไม่ค่อยพอดีนะครับเพราะว่า ของตรงรุ่นสามร้อยไม่มีนะครับอันนี้เอาของสองห้าศูนย์มาใส่นะมันก็จะไม่พอดี นะครับส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดเครื่องนะครับ ของตรงรุ่นนะครับสามร้อยนะ นะครับ ก็สำหรับปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยมันจะใส่ไม่พอดีนะครับแต่ถ้าปีเก่าๆเนี่ย อ่าก็จะใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่าต่อมามาดูตรงนี้นะครับนี่ก็คือ การ์ดเฟรมนะครับอ่าที่กันเป็นรอยเนาะ และนี่ก็คือพักเท้าหนามนะครับ อ่าพักเท้าหนามกันลื่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับภูมิใจนำเสนอนะครับอันนี้ก็คือ พักเท้าหลังนะครับสำหรับคนซ้อนนะครับ อ่าพักเท้าหลังสำหรับคนซ้อนก็คือทำมาจากร้านเคโมแลกนะครับอ่า ทำจากร้านเคโมแลกก็คือให้เขาขึ้นงานสด จากรถเลยนะครับ ก็คือได้ รับแรงบันดาลใจมาจากร้านอ่าเพจนะครับ No Pan Biker นะครับอ่าก็คือท่าน ท่านนะ <laughs> ท่านเลยแล้วกันนะชี้เป้าให้นะอ่าโอเค ก็ ชอบนะครับคนซ้อนก็บอกว่าชอบ ทำให้นั่งสบายขึ้นนะนะครับ ต่อมา มาดูนี่ งานท่อกันบ้างนะครับ อันนี้คือกาดท่องานเทพนะครับกันเป็นรอย และนี่ก็คือท่อของ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ สี่จุดหนึ่ง นะอันนี้ก็เป็นกาดท่อปิดไว้อยู่นะครับ กันร้อนนะครับ ต่อมา มาดูช่วงหลังกันบ้างนะครับ ช่วงหลังนี่ก็คือ แหลกนะครับแหลกหลังและแหลกข้างนะครับร้านเดียวกันนะครับก็คือ จากร้านช่างเหน่งนะครับช่างเหน่งเชียงใหม่เนาะ นะครับ แข็งแรงนะครับ ใส่กับกระเป๋าผ้าสวยเลยนะครับและนี่ก็คือ กล่อง จาก Shopee นะครับ ห้าสิบห้าลิตรนะนะครับได้มาราคาไม่แพงนะครับมือหนึ่ง นะประมาณไม่เกิน สองพัน แล้วกัน นะ และนี่ก็คือ ท้ายสั้นนะครับของ เอช ทู ซี นะครับ อ่าสามารถใส่ไฟไปส่องป้ายทะเบียนได้แต่ผมไม่ใส่นะ นะครับ โอเค แล้วก็ สิ่งที่ ได้มาตอนได้ได้รถมานะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นอย่างแรกเลยก็คือโช้คหน้า นะครับ โช้คหน้าและ โช้คหลัง นะครับมาดูโช้คหน้ากันก่อน มันก็ไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างในเนาะก็คือไปเซ็ต เซ็ตน้ำมันมาใหม่ แล้วก็ ใส่ตัวยกอยู่ข้างในนะครับ ก็จะเพิ่มความสูง เข้าไปนะครับ ใส่ตัวยกเข้าไปสองนิ้วนะครับ ก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็โช้คหลังนะครับ ก็ เซ็ตมานะครับ จากร้านโมโตริซึมนะครับ อ่าเซ็ตมาแล้วก็ใส่ ตัวยกโช้คด้วยนะครับ ยกโช้คหลังให้สูงขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ซึ่งมันก็ทำให้รถเนี่ยเวลาจอดมันเอียงเนาะ นะครับ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ เปลี่ยนขาตั้งครับตัวนี้นะครับ เป็นขาตั้งของ ซี เอฟ สองร้อยห้าสิบ Rally นะครับ และ พักอ่าไม่ใช่พักเท้า เรียกว่าตีนเป็ด นะครับ เป็นตีนเป็ดงาน เอส อาร์ ซี นะครับ ตัวสูงนะครับ อ่า ตัวยกสูงก็ จะพอดีเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลอง ตั้งรถเอาลงจากสแตนนะครับ ให้ดูว่า เวลา เอารถลงแล้วตั้งรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ นี่ก็คือเอา รถลงจากสแตนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายอย่างข้างหน้าให้ดูนะครับ อ่ารถก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ ไม่เอียงมาก นะครับ ก็คือกำลังดีเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูรอบรถไปก่อน นะครับ โดยรวมนะครับก็ จบนะครับการรีวิวนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ